ไอเตาปิ้งขนมปังราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ยที่เขาเคลมว่ามันเป็นเตาปิ้งขนมปังที่ปิ้งขนมปังได้อร่อยที่สุดในโลกนะครับนะครับวันนี้บัสจะมาลองทำให้ดูกับเตาปิ้งขนมปัง Balmuda เครื่องนี้ครับผม สวัสดีครับเชฟบัสนะครับจาก TopChefThailand ครับแล้ววันนี้นะครับบัสจะมารีวิวเจ้าเครื่องนี้นี่คือไม่ใช่ไมโครเวฟนะหน้าตาอาจจะเหมือนไมโครเวฟแต่มันคือเตาปิ้งขนมปังครับที่เขาเคลมว่ามันเป็นเตาปิ้งขนมปังที่ปิ้งขนมปังได้อร่อยที่สุดในโลกนะครับจริงๆแล้วเครื่องเนี้ยบัสมีอยู่แล้วเพราะว่าอยากได้มานานมากแล้วนะครับแล้วก็ซื้อมาช่วงโควิดนั่นแหละอยู่บ้านเยอะฟุ้งซ่านก็เลยจัดเครื่องนี้มาราคามันก็ไม่ได้ถูกๆเนาะตอนนั้นก็ซื้อมาหมื่นกว่าบาทก็เลยอยากจะมารีวิวหรือมาลองทดลองทำหลายๆเมนูให้เพื่อนๆได้ลองดูกันนะครับว่าไอเตาปิ้งขนมปังราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ยมันจะทำขนมปังออกมาได้น่ากินแค่ไหนแล้วทำเมนูอื่นๆเนี่ยได้น่ากินแค่ไหนนะครับวันนี้บัสจะมาลองทำให้ดูกับเตาปิ้งขนมปัง Balmuda เครื่องนี้ครับผม ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักคร่าวๆกับไอ้เจ้าเครื่องปิ้งขนมปังเครื่องนี้ก่อนนะครับบัสก็ได้ไปอ่านประวัติคร่าวๆมาดูเนาะว่าบริษัทเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้ทำเครื่องปิ้งขนมปังเขาขายอะไรสักอย่างเนี่ยก็ไม่รู้แต่ว่ามีวันหนึ่งเขาพาทีมงานไปออกแคมปิ้งแล้วเขาก็ปิ้งขนมปังกินกันแล้ววันนั้นน่ะฝนมันตกทำให้อากาศมันชื้นแล้วเขาก็ปิ้งขนมปังออกมาแล้วเขาทุกคนบอกว่าขนมปังวันนี้ปิ้งออกมาได้อร่อยมากเขาก็เลยกลับไปศึกษาแล้วก็พัฒนาเครื่องปิ้งขนมปังเครื่องเนี่ยครับให้มีการใส่น้ำลงไปนิดนึงแล้วทำให้ขนมปังเนี่ยเวลาอบมันมีการ steam ก่อนมีไอ้น้ำขึ้นมาก่อนหลังจากนั้นเขาก็จะมีการควบคุมองศาแบบความร้อนให้มันแบบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงอย่างเงี้ยจนสุดท้ายตอนรอบสุดท้ายเลยไฟเขาก็ติดยาวเพื่อให้ขนมปังหน้ามันกรอบเพราะฉะนั้นขนมปังที่ได้จากเครื่องเนี่ยครับมันจะเป็นกรอบนอกแล้วก็ข้างในนุ่มเพราะว่าด้วยการที่เรามีไอ้น้ำที่มัน steam ในตอนแรกก่อนเนี่ยคือเทคนิคคร่าวๆของเจ้าเครื่องปิ้งขนมปังเครื่องนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้บัสจะลองมาทำหลายๆเมนูให้ลองดูกันนะครับไม่ว่าจะเป็น honey toast พิซซ่าแฮมชีสแล้วก็ครัวซองไข่คนแบบ breakfast อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะมาลองทำกันดูว่าเครื่องนี้จะทำออกมาแล้วจะน่ากินแค่ไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากเดี๋ยวบัสจะลองปิ้งขนมปังเปล่าๆขึ้นมาให้ดูก่อนนะครับว่าสีเขาออกมาจะเหลืองทองแล้วก็น่ากินแค่ไหนนะครับเรามาลอง ปิ้งขนมปังเฉยๆให้ดูกันก่อนนะครับ นี่เริ่มจากใส่ขนมปังเข้าไป ปึ๊บ แล้วก็ตรงช่องข้างบนเนี่ยจะเป็นช่องใส่น้ำเขาให้ใส่น้ำประมาณห้าร้อยมิลนะครับ ตัวนี้นะครับอย่างที่บัสเล่าให้ฟังตอนแรกนะครับการใส่น้ำลงไปเนี่ยมันจะเป็นการ steam เครื่องนะครับทำให้ขนมปังมันนุ่มแล้วเขาค่อยอบที่มีการรักษาอุณหภูมิทำให้ขนมปังกรอบเพราะฉะนั้นขนมปังที่ได้จากการใส่น้ำก็จะเป็นความกรอบนอกแล้วก็นุ่มในนะครับแล้วเขาก็มีปุ่มนี้ให้เลือกมีโหมด auto นะครับมีทั้ง toast ธรรมดา toast ชีสแล้วก็มีขนมปังฝรั่งเศสมีครัวซองแล้วมีอุณหภูมิส่วนด้านบนเขาก็จะมีบอกว่าเวลาที่ใช้ขนมปัง toast ใช้เวลาเท่าไหร่ขนมปัง toast อบชีสใช้เวลาเท่าไหร่ขนมปังบาเก็ตใช้เวลาเท่าไหร่ครัวซองใช้เวลาเท่าไหร่นะครับก็จะมีตรงนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นจริงๆก็ Google Translate เอาเหมือนกัน นะครับอ่ะลองเริ่มดูอันนี้จะเป็นโทสนะครับแล้วก็ใช้เวลาสองนาทีครึ่งถึงสามนาทีเราก็เอากลมๆอยู่ที่สามนาทีนะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองมาดูว่าขนมปังที่ออกมาจากเตาเนี้ยจะน่ากินแค่ไหน เนี่ยนะครับพอเวลาผ่านไปประมาณครึ่งนาทีถึงหนึ่งนาทีนะครับความร้อนนะครับเขาก็จะทำ เหมือนบอยน้ำตัวเนี้ยทำให้เครื่องมันเป็น steam เพราะฉะนั้นตอนนี้ไอ้กระจกที่เรามองเห็นขนมปังข้างในเนี่ยก็จะขึ้นในน้ำเกาะเต็มไปหมดเลยแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำเดือดๆอยู่ข้างในนะครับ อันนี้จริงๆเวลาบัสทำอ่ะบัสไม่ชอบนุ่มมากบัสชอบแบบกรอบๆอ่ะบัสใส่น้ำแค่ครึ่งเดียวสองร้อยห้าสิบ จริงๆมันก็ทำได้เหมือนกันแต่นี้เราทำตามสเปคเขาเลยนะห้าร้อยซีซี เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะน่ากินแค่ไหน นี่แหละคือขนมปังที่ได้จากเตาอบ Balmuda มันหอมแล้วมันก็กรอบ ที่สำคัญมันร้อนด้วย นี่ขนมปังนี้ข้างหลัง ข้างหน้าอยากให้ฟังเสียง ว่ามันกรอบแค่ไหนนะ แล้วเดี๋ยวจะหั่นให้ดูข้างใน ว้าวเนี่ยจะเป็นข้างในจะเป็นแบบเนื้อนุ่มๆแล้วก็ขนมปังกรอบๆทั้งสองด้านนี่คือจุดเด่นของเตาปิ้งขนมปังของเขานะครับทีนี้หลังจากนี้บัสจะลองทำดูหลายๆเมนูว่าทำออกมาแล้วมันจะน่ากินแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยครับ นอกจากเมื่อกี้ที่บัสลองปิ้งขนมปังให้ดูนะครับบัสซื้อตัวนี้มาเป็นของ Auntie Anne's ที่มันเป็นขนมปังนี้แต่ว่าเขาเป็นหน้าพิซซ่านะครับเดี๋ยวจะลองอุ่นขนมปัง Auntie Anne's ดูที่แบบมันนิ่มๆอย่างนี้แล้วเนี่ยลองอบมาดูว่าพออบออกมาแล้วเนี่ยมันจะกลับมาน่ากินได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองมา test กันดูเลย เสร็จแล้วนะครับสำหรับขนมปัง Auntie Anne's อืม มันก็จะหอมๆหน่อย นะ ขอชิมหน่อยว่ามันน่ากิน อืม อร่อยเลยอ่ะคือมันร้อนกรอบนอกมันนุ่มในแล้วก็แบบความชื้นยืดๆก็ดีเลย โอเคหลังจากเราลองอุ่นขนมปังลองปิ้งขนมปังกันมาแล้วนะครับหลังจากนี้เราจะบัสจะมาลองทำเมนูต่างๆดูว่าทำออกมามันจะน่ากินแค่ไหนนะครับเริ่มจากนี่เลยขนมปังแฮมชีสก็จริงๆแล้วบัสอะชอบให้มันกรอบๆหน่อยบัสจะใส่เข้าไปอบแป๊บหนึ่งก่อนนะครับแล้วค่อยมาใส่ชีสกับแฮมเข้าไปอบให้แบบผิวข้างในมันด้านๆนิดนึงก่อนนะครับ เสร็จแล้วขนมปังแฮมชีส โอ้ เสียงมันกรอบมากเลยดูดิ โอเคครับ เดี๋ยวมาเมนูถัดไปเลยก็จะเป็นเมนู toast พิซซ่านะครับง่ายๆนะครับเราก็จะเอา toast ทาซอสแต่งหน้าโรยชีสแล้วก็อบเลย มาถึงเมนูต่อไปนะครับอันนี้ก็จะทำเป็นบาเก็ตนะครับจะทำเป็นขนมปังกระเทียมครับผม ตัวเนยกระเทียมนะครับจริงๆก็ทำไม่ได้ยากเลยครับเอาแค่เนยแล้วก็สับกระเทียมใส่ ก็ใส่พาสเล่เกลือพริกไทยนะครับแต่อันนี้ถ้าใครไม่มีพาสเล่นะครับก็ใช้ต้นหอมสับแทนได้นะครับ แล้วเราก็ทาลงไปบนขนมปังเลย แบบนี้เลยครับ โอ้ยพอมาถึงขนมปังกระเทียมหอมมากอะ ตอนแรกแบบชีสมันยังไม่ค่อยมีกลิ่นอะไรไงพอเจอกระเทียมเข้าไปเนี่ยโคตรน่ากิน จริงๆป้าอยากจะบอกนะว่าเป็นเมนูเนี้ยเป็นเมนูที่ทำบ่อยสุดเลยขนมปังกระเทียมอ่ะเพราะทุกคนสามารถทำเนยกระเทียมมาเก็บไว้ได้แล้วก็ถึงเวลาก็ทาใส่เข้าเตาอบเลยนี่เป็นเมนูที่ทำบ่อยที่สุดเลยนี่ มาถึง เมนูต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นครัวซองนะครับมันจะทำเป็นครัวซองไส้ไข่คนนะครับ ใส่เข้าไปอบเลย นี่นะครับเมื่อกี้เราก็ทำไข่คนมานะครับ ก็ยัดเข้าไปในครัวซอง มาถึงเมนูสุดท้ายกันแล้วนะครับเมนูนี้พลาดไม่ได้มันคือฮันนี่โทสต์ เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูที่ทำจากเตาอบ Balmuda เครื่องนี้นะครับวันนี้บัสได้ลองทำทั้งหมดห้าเมนูนะครับมีทั้งขนมปังแฮมชีสนะครับแล้วก็มีพิซซ่า toast แล้วก็มีขนมปังกระเทียมต่อด้วยเป็นครัวซองไส้ไข่คนนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยขนมหวานก้อนโตก้อนนี้เลยน่ากินมากๆครับตัวนี้เป็น honey toast นะครับสำหรับเตาอบ Balmuda นะครับจากที่บัสได้ทดลองใช้มานะครับก็ ถือว่าเป็นเตาอบที่ดีนะครับ เพราะว่าถามว่า texture มันเซอร์ไพรส์มาก กินลงไปแบบกรอบกรุบแล้วข้างในนุ่มเนี่ยมันเซอร์ไพรส์มาก ที่เซอร์ไพรส์มากกว่านั้นคือสีขนมปังที่เวลาอบออกมาแล้วมันเหลืองทอง แล้วก็แบบได้ยินเสียงกรอบแบบคึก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 อย่างเงี้ย คือมันดีมาก ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยบัสกินขนมปังบ่อยมากตอนเช้าเนี่ยแค่อบเฉยๆนะครับ แล้วก็ทาเนยโรยเกลือเนี่ยแค่เนี้ยก็อร่อยมากๆแล้วกินกับกาแฟเนี่ยดีมากเลยครับ ถามว่ามีติดบ้านแล้วดีไหม ส่วนตัวบัสเป็นคนชอบกินแล้วก็ชอบกินแบบ texture ดีๆ คือเราก็ต้องหาขนมปังดีๆเนาะแล้วก็มาอบกับเตาดีๆเนี่ยรู้สึกว่า texture คือมันดีมากคือเอาจริงๆถ้าเราไปกินตามคาเฟ่ดีๆร้านอาหารดีๆที่ขนมปังดีๆ texture แบบเนี้ยจานหนึ่งมันก็มีหลายร้อยแล้วเนาะก็ถ้าเกิดซื้อมากินที่บ้านเองได้เนี่ยในตอนเช้าที่เรากินก่อนไปทำงาน มันก็น่าจะเพิ่มพลังงานเพิ่ม energy ให้เราได้ดีไม่น้อยเลยนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับการลองอบขนมปังด้วยเตาอบขนมปัง Balmuda เครื่องนี้นะครับ แล้วคลิปหน้านะครับบัสจะลองใช้อุปกรณ์อะไรในการทำอาหารก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย